จังหวัดหนองบัวลำพูโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพู เสนอสกู๊ปพิเศษ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาและยกระดับเส้นทางท่องเที่ยว วิถีแพรพรรณลุ่มภู เชื่อมโยงพืชสวนโลก ครั้งนี้จะพาทุกท่านมาที่อำเภอนากลาง เปิดทริปกันที่แพดงสวรรค์ที่ชุมชนบ้านสระแก้วค่ะ ที่จะทำให้วันธรรมดาธรรมดาของคุณ กลายเป็นวันสุดพิเศษด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย นั่งกินปลาเผาเคล้าบรรยากาศชิลๆบนแพริมน้ำสำหรับใครที่ชอบทานปลาตัวใหญ่ๆ มาที่นี่รับรองว่าจุใจอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเผา ปลาลุยสวน ปลาส้ม ต้มยำปลาที่นี่มีครบค่ะ เมื่ออาหารมาเสิร์ฟครบแล้ว ก็ปั่นแพออกไปรับลมเย็นๆ กลางหนองน้ำ เพิ่มบรรยากาศให้มื้ออาหารของคุณกลายเป็นมื้อสุดพิเศษกันได้เลยทีเดียวนะคะ และไปกันต่อค่ะ ที่สวนลุงดำลำพะเนียง สวนของเกษตรกรต้นแบบที่เป็นสวนฝรั่งที่ได้มาตรฐาน มีของฝากจากสินค้าแปรรูปจากฝรั่ง และกล้วยมากมายหลายรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบฝรั่ง ฝรั่งหยี กล้วยป๊อป ไปจนถึงอิตาเลียนโซดาฝรั่งที่นี่ก็มีนะคะ การันตีกันด้วยเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าครบครัน ให้ทุกท่านได้มั่นใจในคุณภาพ และสวนลุงดำยังคงพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ จากสวนฝรั่งมากันที่ไร่อ้อยแปลงใหญ่ตำบลโนนเมือง ที่นี่เป็นแปลงอ้อยที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี นำมาซึ่งผลผลิตอ้อยคุณภาพสูง นำไปสู่ผลิตภัณฑ์อ้อยแปรรูปมากมาย เช่น น้ำตาลอ้อยแบบผง แบบก้อน ไซรัปอ้อย ไปจนถึงเครื่องดื่มแปรรูปจากอ้อยหลายรายการทีเดียวค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะและธรรมชาติที่น่าสนใจอีกมากมาย การท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชาวหนองบัวลำพู ได้ความรู้ได้ประสบการณ์อันประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ